เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี บริษัทเพชรยนต์ทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี น้องจ๋าด้วยนะคะ วันนี้มีรถกระบะเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ มารีวิวให้ เอฟ ซี แล้วก็ท่านผู้ชมนะคะ ทุกๆท่านได้ชมกันนะคะ กับเจ้านิสสัน navara นะคะ ตัว สองจุดห้า อี Cariber Open Cab นั่นเองนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นรถที่ นานๆเข้ามาทีหนึ่งนะคะสำหรับตัวนี้เลยนะนะคะ บอกว่าปกติจะเห็นน้องจ๋ารีวิวเป็นตัว Black Edition เนาะแต่ว่าคันนี้บอกเลยตอนนี้มีแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แล้วก็ได้รถปี สองพันสิบแปด ด้วยนะคะ ซึ่งไมล์ค่อนข้างน้อยมากๆนะคะ คันนี้ไมล์เพียง หกหมื่นสี่พัน กิโลเมตร และที่สำคัญไมล์แท้ไมล์เดิม เจ้าของเดิมใช้มือเดียวนะคะ เป็นรถสภาพไม่ได้ต่างจากป้ายแดงเลยนะคะท่านผู้ชมดูชัดๆกันเลยวันนี้น้องจ๊ะจ๋าจะพามาชมกันจะจะจุกๆกันไปเลย เพราะว่านานๆจะเข้ามาทีนึงจริงนะคะ สังเกตเลยแต่ละคันเข้ามาไวไปไว ใครที่ตามหารถกระบะนะคะแคปราคาไม่ถึง สี่แสนนะคะ คันนี้ตอบโจทย์คุณลูกค้าแน่นอน และที่สำคัญนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดห้าเก้า เท่านั้นนะคะสำหรับแคมเปญของบริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ เรามาดูรายละเอียดความสวยความเดิมเลยนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ต้องบอกไว้ก่อนว่ารถของเราเนี่ย โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทุกคันแน่นอนนะคะ เพราะว่าเรามีการคัดคุณภาพอย่างดีนะคะ และที่สำคัญคุณลูกค้าได้ไปไม่มีผิดหวังแน่นอน รถไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีไฟไหม้นะคะ การันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาดูความสวยความเดิมนะคะ ด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะท่านผู้ชมนะคะ สังเกตความสวยนะคะ จากด้านโคมไฟด้านหน้านะคะ อันดับแรกก็คือให้ดูความสวยความใสความใสใหม่ๆนะคะ มาพร้อมดวงไฟตาลูกแก้วนะคะ แล้วตัวสีเนี่ยนะคะ ทั้งคันเลยนะคะ ด้วยความเงาเป็นสีดำนะคะ อันนี้คือสภาพสปาเพิ่งเสร็จใหม่ๆเลยนะคะ กระจังด้านหน้าก็ได้ของเดิมมาทั้งหมดจากโรงงาน ทะเบียนนี้ก็เป็นทะเบียนมาจากเจ้าของเดิม ซึ่งจะได้ทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ สังเกตบอดี้รายละเอียดรอบคันต่างๆนะคะ เน้นของเดิมสภาพเดิมป้ายแดงทั้งหมดเลยนะคะ คุณลูกค้านะคะ คนไหนที่ต้องการความคุ้มค่าจะเอารถไปใช้งานจริงๆ เอาไปไว้วิ่งทำมาหากินสวนปาล์มสวนมันนะคะไร่ยางนะคะ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอน เพราะว่าเน้นบรรทุกแล้วก็ ใช้งานแบบว่างานหนักนะคะ คันนี้ตอบโจทย์และที่สำคัญราคาค่อนข้างถูกมากๆเลยนะคะท่านผู้ชมนะคะ มาดูกันความสวยกันนะคะ ตรงล้อนะคะ ตรงนี้ ซึ่งไมล์วิ่งไปเพียง หกหมื่นสี่พัน กิโลเมตรเนี่ยนะคะ เป็นยางของดันลอปนะคะ เป็นยางดันลอป แล้วก็ไมล์วิ่งไปเพียง หกหมื่นสี่พัน กิโล ใต้ซุ้มล้อเดิมๆนะคะ ให้เห็นความเดิมว่าไม่มีการแก้ไขดัดแปลงมานะคะ ก็คือจะเน้นน็อตไม่ขยับนั่นเองนะคะ สิ่งที่คุณลูกค้าจะได้ความคุ้มค่ากับคันนี้นะคะ และที่สำคัญนะคะ กระจกก็ได้เป็นปรับไฟฟ้าแล้วนะคะ ตรงนี้คุณลูกค้าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนไม่ห่วงออปชั่นนะคะ กันสาดติดมาให้แล้วเรียบร้อยมาพร้อมกับฟิล์มขนาด สี่สิบ รอบคัน เนี่ยคะรถเนี่ยคันนี้ไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือภายในนะคะทั้งคันเลยนะคะสภาพไม่ช้ำเลยสภาพสวยมากนะคะน้องป้ายแดงของจริงเลยนะคะน้องป้ายแดงของจริงเลยคันนี้นะคะใครที่เห็นคลิปนี้หรือใครที่เป็น เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋านะคะถ้าเห็นคลิปนี้นะคะขึ้นฟีดนะคะรีบโทรเข้ามาเลยนะคะเพราะว่าค่อนข้างจะมาไวไปไวนะคะรถทุกคันแล้วก็เซลล์ของเรานะคะขายออนไลน์ทั่วประเทศนะคะถ้าใครไวคนนั้นได้ก่อนเนาะเซลล์ค่อนข้างจะเยอะอ่ะมาดูในส่วนของความเดิมจุดต่อมาเลยนะคะคุณลูกค้า แคสซีนะคะไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายฝั่งขวาต้องเน้นความเดิมนะคะไม่มีรอยพ่นสีไม่มีรอยโป๊สีไม่มีการตัดต่อดัดแปลงใดๆเลยนะคะเน้นความเดิมจริงๆนะคะรวมไปถึงตัวล้อแม็กอัลลอยนะคะตัวนี้เป็นของ standard จากโรงงานนะคะเป็นของ standard จากโรงงานทั้งหมดเลยนะคะด้านข้างมีคำว่าสติกเกอร์คาลิบ้านั่นเองนะคะมารวมมาถึงไฟด้านท้ายนะคะไฟด้านท้ายของเขาเน้นความสวยความเดิมใสๆใหม่ๆนะคะก็คือใครที่เล่นรถแบรนด์นี้อยู่นะคะจะทราบดีว่าคุณสมรรถนะนะคะคุณสมบัติของเขานะคะค่อนข้างจะตอบโจทย์การบรรทุกหนักเป็นอย่างดีนะคะก็จะเหมาะเฉพาะกลุ่มคุณลูกค้าคนที่ชอบบรรทุกนะคะใช้งานจริงนะคะแล้วก็ไม่ได้เน้นแบรนด์สักเท่าไหร่แต่ว่าน้องไม่ใช่ว่าน้องไม่ดีนะคะน้องเป็นรถที่ดีมากนะคะแต่ว่าเพียงเป็นรถแบรนด์รองเท่านั้นเอง นะคะความคุ้มค่าหนึ่งราคาถูกนะคะได้ปีใหม่ไม่น้อยนะคะสภาพเยี่ยมเลยนะคะสำหรับรถของเรานะคะที่เพชรยนต์แต่ละคันนำเข้ามาเน้นไม่น้อยเลยนะคะอันดับแรกๆแล้วก็สภาพต้องเดิมเท่านั้นนะคะมาดูความสวยจาก liner นะคะ liner ไมล์วิ่ง หกหมื่นสี่พัน แน่นอนอยู่แล้วว่ารถคันนี้แทบจะไม่ได้ใช้งานจริงๆเจ้าของเดิมใช้มือเดียวและเป็นรถบ้านนะคะคันนี้เป็นรถบ้านไม่ใช่รถหน่วยงานด้วยนะคะน็อตทุกตัวไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอดนะคะคุณลูกค้าสังเกตเลย รอยเม็ดอาร์คทุกอย่างอยู่ครบหมดอยู่คมชัดๆนะคะ body ที่มาจากโรงงานนะคะประกอบมาจากโรงงานยังไงอยู่เหมือนเดิมแบบนั้นนะคะอ่าใครที่สนใจอยู่นะคะเห็น เอฟ ซี น้องจ๋าทักทายเข้ามาสอบถามกันเยอะว่ารถสภาพนี้สเปคนี้เมื่อไหร่จะมีเข้ามาน้องก็จะแจ้งไว้ก่อนเลยนะคะว่าแล้วแต่จังหวะนะคะถ้า เท่าที่เพชรยนต์จะนำเข้ามานะคะว่าจะประมูลได้ตอนไหนเมื่อไหร่เพราะว่าเข้ามาเท่าไหร่ก็ไม่พอขายนะคะนานๆเข้ามาทีนึงทำไมถึงนานๆเข้ามาทีนึงเพราะว่าต้องคัดสภาพต้องคัดเกรดต้องดูไมล์นะคะหลายๆอย่างองค์ประกอบด้วยกันนะคะเน้นความให้ลูกค้านะคะได้ความคุ้มค่านะคะได้กับรถที่เพชรยนต์ไปนะคะอ่ะมาดูฝั่งมาดูแคสซีฝั่งขวานะคะแคสซีฝั่งขวานะคะก็เหมือนเดิมเลยนะคะก็เหมือนเดิมกับฝั่งซ้ายจะไม่มีรอยแก้ไขดัดแปลงนะคะตัดต่อเน้นสภาพสวยๆเดิมๆนะคะทุกซอกทุกมุมถ้าคุณลูกค้าคนไหนนะคะไม่มั่นใจที่เห็นน้องจ๋ารีวิวบอกว่าดูไม่ละเอียดเลยนะคะน้องก็จะแนะนำให้มาดูรถตัวจริงที่บริษัทเพชรยนต์ซึ่งทางบริษัทของเรานะคะเปิดทำการทุกวันนะคะคุณลูกค้านะคะเปิดทำการทุกวันเลยนะคะไม่มีวันหยุดราชการนะคะ request น้องจ๋าเข้ามาได้เลยนะคะอ่ะมาดูในส่วนของภายในความสวยความเดิมนะคะลูกค้าเห็นใช่ไหมคะ นี่คือสภาพรถปี สองพันสิบแปด นะคะ สภาพไม่ช้ำเลยนะคะ สภาพไม่ช้ำเลยถือว่าคุ้มนะคะ บอกเลยป้ายแดงนะคะ ราคา ห้าแสน กว่าเลยนะ นะคะ ป้ายแดงราคา ห้าแสน กว่าเลยนะคะ ป้ายแดงค่อนข้างแพงนะคะ แต่พอมาถึงมือสองของ navara เนี่ยของนิสสันเนี่ยค่อนข้างจะราคาลงเยอะเลยนะคะ สภาพใหม่สวยกริบนะคะ สภาพไม่ช้ำรถภายนอกภายในเดิมทั้งหมดนะคะ สังเกตจากคอนโซลตรงกลางนะคะ คุณลูกค้านี่คือความใหม่ความสวยนะคะ สีจะไม่มีถลอกเลยนะคะ สีจะไม่มีถลอกเลยนะคะ แล้วกล้องถอยหลังก็มีให้นะคะ บอกแล้วว่าฟังก์ชันให้ไม่หวงนะคะแอร์อนาล็อกนะคะ คือเย็นมากแอร์เย็นมากเลยนะคะ สังเกตจากหัวเกียร์นะคะ คุณลูกค้าสภาพเดิมมากๆ ใหม่มาก และที่สำคัญนะคะ ให้เป็น สตาร์ทมือด้วยนะคะ เป็น engine start ด้วยนะคะ เหยียบคลัตช์และสตาร์ทเลยนะคะ กุญแจเป็นกุญแจ keyless นะคะ แบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมพวงมาลัย multifunction เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ รีบเลยนะคะ คันนี้ชั่วโมงนี้นะคะ รีบเลยนะคะ เอฟ ซี น้องจ๋าท่านใดเห็นคลิปนี้นะคะ ที่น้องจ๋ารีวิว รีบตัดสินใจนะคะ รถสภาพสวยราคาแค่ สามแสน กว่าเนี่ยนะคะ นานๆเข้ามาทีนึงจริงๆนะคะ แล้วก็สภาพรถไม่ช้ำเดิมทั้งคันนะคะ รวมไปถึงตัว headroom นะคะ คุณลูกค้าสังเกตนะคะ ตรง headroom นะคะ ก็คือจะสะอาดสะอ้านและค่อนข้างจะใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ นี่แทบจะไม่มีตำหนิเลยนะคะ รถคันนี้สภาพแทบจะไม่มีตำหนิเลยนะคะ รวมมาถึงแถบด้านหลังนะคะ ซึ่งนั่งโดยสารได้นะคะลำอ่าเพดานสูงนะคะ เพดานสูงนั่งไม่แออัดเลยนะคะ สามคนก็ถือว่านั่งได้นะคะ รวมไปถึงตัว แอร์นะคะ ให้มาเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ให้มานะคะอ่า เอฟ ซี คนไหนที่เป็นพ่อค้าแม่ขายหรือว่าอยากได้รถฟรีดาวน์คันนี้นะคะน้องจ๋าบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์จริงๆนะคะ ออกก็ง่ายนะคะ ฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ และที่สำคัญไม่ได้ต่างจากป้ายแดงเลยนะคะ จากสภาพรถน้องจ๋ารีวิว รับรองมาเห็นรถตัวจริงนะคะ ตรงปกแน่นอนนะคะ แล้วก็ไม่มีผิดหวังเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวน้องจ๋าจะพามาชมห้องเครื่องยนต์นะคะ ไมล์วิ่งน้อยมากนะคะ คือสภาพรถที่เพชรยนต์ทุกคันนะคะ บอกเลยลูกค้าจะไม่มีผิดหวังของจริง นี่นะคะ นี่เครื่องยนต์ขนาด สองจุดห้า เชื้อเพลิงดีเซลนะคะ คานเดิม เครื่องยนต์เดิมนะคะ เน้นของเดิมน็อตทุกตัวจะไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอด คานยึดหม้อน้ำเดิมทั้งหมดเลยนะคะ ต้องเชื่อมั่นนะคะ เพราะว่าของเราคัดรถที่ดีๆนะคะ ให้คุณลูกค้าแน่นอนนะคะ คานยึดหม้อน้ำน็อตแก้มซ้ายแก้มขวานะคะ รายละเอียดต่างๆนะคะ จะเน้นความเดิมทั้งหมดนะคะ ความคุ้มค่าคุ้มราคา ตอบโจทย์การใช้งานทุกอย่างนะคะอ่าเดี๋ยวให้น้องตากล้องแพนมาดูตรงเครื่องยนต์นะคะ เห็นความใหม่กันใช่ไหมคะ เครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์เนี่ยเดิมมากนะคะ ไม่มีรอยเยิ้มจากน้ำมันเครื่องนะคะ สีรอยแต้มมาร์กยังคมชัดจาก คิว ซี โรงงานตรวจมานะคะ เดิมๆมากเลยนะคะ รอยสนงสนิมแทบจะไม่มีนะคะ ถือถือว่าใช้งานน้อยมากนะคะ ถือว่าเป็นรถที่สวยมากๆ และราคาก็ถูกนะคะ ใครจะทราบว่าเป็นรถกระบะ ไมล์แค่ หกหมื่น ได้ปีตั้ง สิบแปด ราคาเพียง สามแส สนแปดหมื่นเก้าพัน บาท แล้วออกรถฟรีดาวน์แล้วถ้าใครจะซื้อสดนะไม่ต้องนั่งเสียดอกเสียแค่ค่าแวตนะคะจบเลยนะคะชั่วโมงนี้อ่ะใครสนใจคันนี้นะคะบอกเลยว่าออกได้ทุกอาชีพค้าขายพ่อค้าแม่ขายอาชีพอิสระเจ้าของกิจการพนักงานรัฐวิสาหกิจนะคะหรือว่าขับวินขับแก๊ปนะคะก็สามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้นะคะมองหารถไว้ใช้งานนะคะ ไว้ใช้งานทำมาหากินนะคะคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันเป็นทางเลือกเป็นตัวเลือกให้คุณลูกค้าได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะคะเดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะนอกจากก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะติดตามช่องไว้ด้วยนะคะจะมีรถสวยๆรีวิวแบบนี้เข้ามาทุกวันและที่สำคัญรีบโทรมานะคะรีบโทรมาจริงถ้าช้าไม่ทันน้องก็จ๋าไม่ได้พูดโกหกเลยนะคะอันนี้เรื่องจริงนะคะฝาก เอฟ ซี ไว้ตรงนี้ด้วยนะคะวันนี้น้องก็จ๋าก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ